こんにちは ดีเจเซราです。สวัสดีค่ะ ดีเจเซราค่ะ กลับมาเจอกับเซระและหนัง A Silent Voice รักไร้เสียงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถึงแม้ว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังการ์ตูน แต่เซราจะบอกว่าฉากต่างๆ อยู่ที่ญี่ปุ่นจริงๆเลยนะคะ ตามรอยรักไร้เสียงเมืองโอกากิ จังหวัดกิฟู ประเทศญี่ปุ่น ตามรอยแรกอยู่ที่โอกากิโคเอนสวนสาธารณะตั้งอยู่ทางตะวันตกของปราสาทโอกากิ ฉากต่อไปอยู่ที่สะพานชินโอบาชิ เป็นสะพานข้ามแม่น้ำซุยมงตั้งอยู่บนถนนที่มุ่งไปยังสถานีรถไฟ ฉากสถานีรถไฟโอกากิ ในเรื่องตั้งอยู่บริเวณทางเข้าของสถานีรถไฟเมืองโอกากิ เป็นศูนย์รวมของสถานีรถไฟสายต่างๆ ฉากสะพานมิโดริและอุโมงค์น้ำตก ฉากในโปสเตอร์โปรโมทคือบนสะพานมิโดริในฤดูใบไม้ผลิในเวลาที่ซากุระกำลังบาน ฉากแม่น้ำอิบิเทศกาลดอกไม้ไฟที่จะจัดขึ้นในฤดูร้อน ฉากศูนย์สวัสดิการสาธารณะเป็นที่สำหรับการจัดกิจกรรมสาธารณะและพักผ่อนของชาวเมือง หืมสวยงามเหมือนจริงเลยใช่ไหมคะ ถ้าใครอยากจะดูฉากสวยๆแบบนี้ สามารถดูได้ใน A Silent Voice รักไร้เสียงได้เลยนะคะ วันนี้ในโรงภาพยนตร์ค่ะ ครั้งหน้าเซราจะมีอะไรมาฝาก อย่าลืมติดตามนะคะจ้ามาตาเน่สวัสดีค่ะ อย่าพึ่งไป เซรามีข่าวดีมาบอก ถ้าใครที่ดูภาพยนตร์นี้จะมีของ Exclusive เป็นของรางวัลนะคะ ติดตามทางนี้ได้เลย